ทำไมนัดกันให้ 3 ตัวตรง เรียงเหมือนกันเป๊ะ เลขเด็ดปฏิทินจีนงวด 1 พฤศจิกายน 2564 เลขเด็ดปฏิทินจีนทั้ง 3 สำนักให้ 3 ตัวตรงกัน เรียงเหมือนกันเป๊ะอีกต่างหาก เหมือนจะใบ้เลขนี้ ติดตามกันเลยครับทั้ง 3 สำนัก ปฏิทินจีนหนำเอี๊ยงให้เลขนี้ครับ มีตัวเลขดังนี้ ของปฏิทินหนำเอี๊ยง 493 สมชายได้นำเสนอไปแล้วนะครับ สำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีนของสำนักหนำเอี๊ยง ไปดูกันอีกสำนักหนึ่งกันนะครับว่าให้เลขเด็ดอะไรบ้างสำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีน งวด 1 พฤศจิกายน 2564 วันที่ 1 ปฏิทินสำนักนี้ให้เลขนี้ครับ ตรงกันครับ ชุดตัวเลขเรียงเหมือนกันเป๊ะ 493 นี่แหละครับ ตรงกันเลยครับ สำนักนี้ครับ ไปดูกันอีกสำนักหนึ่งครับว่าให้ตัวเลขอะไรบ้าง สำหรับชุดนี้นะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เช่นเดียวกัน ให้เลขนี้มาครับ นี่แหละครับ 493 เรียง 3 ตัวตรงกันเป๊ะ เป็นความบังเอิญที่น่าอัศจรรย์ เหมือนจะใบ้เลขนี้ จับชุดตัวเลขที่จะเน้นนะครับ 493 นี่แหละครับ เลข 3 ตัวเรียงเหมือนกันเป๊ะ สำหรับชุด 2 ตัวครับ 4994 4334 9339 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ